สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ศาลเจ้าวัดแจ้งนะครับ หรือศาลเจ้าเต็กกะนะครับผมวันนี้เรานำหดสิงโตมา ทำการถ่ายทำ MV นะครับ เพลงบูมบูมบูมนะครับโปรโมทการท่องเที่ยวของจังหวัดนครราชสีมานะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นศาลทีกงนะครับ อยู่ในตัวอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาเลยนะครับผม อยู่ตรงสามแยกสี่แยกไฟแดงพอดีนะครับ ด้านนี้จะเป็นเตาเผากระดาษเงินกระดาษทองนะครับ รูปแบบ การวาดการวาดนะครับ สวยงามนะครับ ประตูทางเข้านะครับ ศิลปะการวาดลายจีนนะครับ ของช่างฝีมือนะครับ ร่วมสมัยนะครับ ปึงเถากงปึงเถาม่านะครับ อันนี้เป็นฮงกงกับเวยม่านะครับ ท่านนี้จะเป็นปึงเถากงกับปึงเถาม่านะครับ นี่ก็จะเป็นบริวารของท่านนะครับ องค์นี้จะเป็นเฮียงเทียนส่งเตนะครับ หรือตัวละเอียดเจ้าพ่อเสือนะครับ ส่วนด้านซ้ายนี่คือบริวารของท่านนะครับ อันนี้น่าจะเป็นของเก่าของศาลเจ้านะครับ ก่อนประตูเก่านะครับ นี่มีเด็กน้อยด้วยนะครับ